สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สาวจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมครับผม ครับผม อาหารอีสานบ้านของเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เสนอเมนูปิ้งเนื้อกับปิ้งปูเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย สองอย่างครับผม มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ทั้งไกลทั้งใกล้ครับผม พอได้อยู่แนวกินก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกันซี้ล่ะครับผม คนอีสานบ้านเฮาก็เป็นซี้ล่ะครับผม คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเนาะครับเนาะ ครับผม บ่อยู่ทางไกลทางใกล้ครับผมพี่น้องเอ้ย พอแนวหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เอิ้นกันมาอยู่มากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มาเด้อพี่น้องทุกๆ ท่านครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตามครับผม ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็เอิ้นกันมาอยู่มากินซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นแนวอยู่แนวกินก็ได้ครับผม เห็นพี่น้องมาอยู่มากินนำกันซี้ล่ะครับผม แซ่บๆ นำกันเนาะครับเนาะ อาหารก็บ่หลายอย่างเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ก็มา มา มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นำกันครับผม